ายตาฉันแยกออกว่าไหนสูงอันไหนต่ำแกรู้ไหมรถฉันเนี่ยราคาเท่าไหร่ เป็นล้านอะแกไม่มีปัญญาซื้อหรอก นี่คิดจะหนีใช่ไหม ไปเรียกนิติหมู่บ้านใหม่นี้นะ เฮ้ย นี่แกขี่รถภาษาอะไรของแกเนี่ยรถฉันเป็นรอยหมดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ คือว่า
ไม่ต้องมาเดี๋ยว ถนนเนี่ยออกจากกว้างขี่ไงมาโดนรถฉันเนี่ยไม่กับขี่เนี่ยซื้อมาเลยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณฟังผมก่อนสิ
ไม่ ฉันไม่ฟังคนระดับล่างแบบแกหรอก
โหคุณ แรงไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แรงหรอกแกรู้ไหมรถฉันเนี่ยราคาเท่าไหร่ เป็นล้านอะแกไม่มีปัญญาซื้อหรอก <laughs> อย่าว่าแต่ซื้อเลยแค่ค่าซ่อมเนี่ย คงไม่มีปัญญาหรอกมั้ง แล้วนี่ฉันคงต้องซ่อมเองใช่ไหมเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยว
ซวยจริงๆเลย
เดี๋ยวก่อนคุณฟังผมก่อน คุณใจเย็นๆรถคุณเป็นรอยนิดหน่อยเอง เดี๋ยวผมออกค่าซ่อมให้ก็ได้
ฮะสภาพอย่างแกเนี่ยนะจะมีปัญญาจ่ายค่าซ่อมรถให้ฉัน ให้ขายเศษเหล็กคันเนี้ยทั้งคันเนี่ยไม่พอค่าซ่อมรถฉันเลยมั้ง
ผมว่าคุณดูถูกผมเกินไปแล้วมั้ง
ไม่เกินหรอกสายตาฉันแยกออกว่าไหนสูงอันไหนต่ำ
เฮ้ย ผมเสียเวลาคุยกับคุณจังเลย ไปดีกว่า
เดี๋ยว นี่คิดจะหนีใช่ไหม ไปเรียกนิติหมู่บ้านใหม่นี้นะไม่งั้นนะไปเจอที่โรงพัก
ผมไม่ได้หนี คุณเล่นไม่ฟังอะไรผมเลยอ่ะ จะให้ผมรับผิดชอบยังไง
ก็ไปหาตังค่าซ่อมรถให้ฉันสิ
เอ้า แล้วทำไมผมต้องจ่ายด้วยอ่ะ
ก็แกชนฉันแกก็ต้องจ่ายสิ
ก็ผมไม่ได้ชน
ไม่ได้ชนอะไร ให้ตาดูสิ เนี่ยรอยอะไรเห็นไหมเนี่ย
ครับ รอยชนผมเห็น แต่ผมไม่เห็นตอนชน ก็เนี่ยมันไม่ใช่รถผม รถใครก็ไม่รู้
ฮะ
เออ รถรถคุณผู้หญิงนะครับ
ใช่ ทำไม
ผมขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นี่รถแกเหรอ
ใช่ครับคุณผู้หญิงเป็นอะไรมากวะครับ
เป็นดิแกไม่เห็นเหรอ
ผมอยากชดใช้นะครับแต่ผมไม่มีตังค์เลยครับผมเป็นแค่คนสวนเองอะครับ
ถ้าแกรู้ว่าแกไม่มีปัญญาทำไมแกขับไม่ระวัง
เออผมขอโทษคุณผู้หญิงจริงครับ
ขอโทษแล้วมันหายไม่รอยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำไงอะครับ
เอาไงจะทำยังไง
เออ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะใช้เองครับ
อ่ะคุณเท่สวัสดีครับเออผมขี่รถไปโดนรถคุณผู้หญิงเขาอะครับ ผมประมาทเองอะครับผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรลุง เดี๋ยวผมจัดการให้
ขอบคุณคุณเท่มากเลยนะครับผม
เฮ้ยไม่เป็นไรลุง ไม่ต้องไหว้ผม เรื่องแค่นี้เอง อ่ะ แล้วทีเนี้ย คุณจะฟังผมได้หรือยัง พ่อผมอ่ะ เป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้เอง ทุกๆโครงการที่พ่อผมสร้างอ่ะ พ่อผมจะซื้อไว้หลังหนึ่งเสมอ เอาไว้ศึกษาปัญหาต่างๆในหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนลุงคนเนี้ย เขาเป็นคนสวนของโครงการหมู่บ้านผมเองแหละ ไม่ต้องกลัวเขาหนีหรอก ส่วนค่าเสียหายอ่ะ คุณไปติดต่อนิติส่วนกลางไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการให้ อ๋ออย่าลืมเรียกค่าเสียเวลากับค่าทำขวัญด้วยล่ะ ผมไปละ อ๋อเกือบลืม คราวหน้านะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกอ่ะ คุณช่วยมีสติและฟังคนอื่นให้มากกว่านี้หน่อย
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรไลน์มาบอกนะ เดี๋ยวผมไปปิดงานไม่ทัน เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย เดินหาเจ้าของดีกว่า
เอ๊ะ ทำไมมาจอดรถแบบนี้เนี่ย เจ้าของรถไปไหน